เป็นมาหยังมาสู่บ้านซั่น อันเฮียพ่อใหญ่
สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน มาพบพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า กับช่องนิตยาพาแซ่บเบิ่งพี่น้องเบิ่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 ง ทอดปลานิล ทอดซี่โครงหมู ตำเจียวบักพริกดิบ มาเด้อพี่น้องมากินนำกันเด้อ พี่น้องป้องปาย มากินด้วยกันนะ ฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดกำลังลงมือทำ YouTube ก็แลกซับกันได้นะคะ เข้ามาแวะเข้ามาชมได้นะคะ พี่น้องก็ติ๊บเขาจุ่ม มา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  ยำปลาทู ผักกาดหินบ้านคอยเอิ้นผักกาดหินบ้านเจ้าเอิ้นหยัง ลูกผักบุ้ง บักมะระจีน มาเด้อพี่น้อง ข้ามเขาต่วยเจียวบักพริกดิบ ตาสวดหูดังปึงคือเก่าอืม อืม พ่อไงหัวขวัญเห่อๆทั้งหลัง มาเด้อคุณยายแดง มาออกกล้องหน่อย ยายแดงย่านกล้อง เอิ้นออกกล้องฮือฮือฮือ พี่น้อง ผักกาดหิน เอา ช่วยบักพริกดิบตำเจียวบักพริกดิบตำโปกโปกว่าหันเอา อะ ว่าพริกอ่อนกับเผ็ดอยู่เด้อ อ่ะ วานไว้หัน เอา มาเลยพี่น้องมาโซยนำกันเด้อ คุยเอา เจ้าว่า ผ้าขาวข่อยมันเป็นบิดบิดบ่ พี่น้องป้องปาย แวะมากินข้าวนำกันเด้ออ่ะแจ่วพริกดิบ ขึ้นดังหินโลด ผลยายแดงเห็นยายแดงบ่ทางหลังพี่น้อง เอิ้นเขากล้องก็บ่เข้า อืม เอาข่าวมาแล้ว แมงวันหัวเขียว อืม ทอดซี่โครงหมู หมูกินหมู อืม ไผบ่ทันกินแวะมาเด้อ หอมส่อง ยำปลาทู มาแซ่บนำกันเด้อพี่น้อง ผักกาดหิน จอพริกดิบ ฮะ อ่ะปลาปาก ข้าวเหนียวห่อนๆบ่จำเลยพี่น้องคุยเอาแจว เรื่องยังสิจำ อะ อืม บักหมูเสียงรถนี่เด้อพี่น้อง รถเพิ่นมากับรถ เพิ่นขับมากับรถ แม่นบ่ยาย คนสั่งแข็ง ลูกผักบุ้ง ผู้ใดเฮ็ดก่อนก็ขอคำแนะนำมือใหม่นี่เด้อจ้าแนะนำเข้ามาแน่ ผู้ใดเฮ็ดเก่าแล้ว แนะนำมือใหม่หน่อย เอา ข้าวข้าวขอดิน อืมอ่ะ
จ้ากินข้าวลูกมากินข้าว
เลยล่ะอันแม่ถ้าก็มาอันเสียงานแม่บอกมันดี
อันดาวเจ้าเห็นจักมันแม่สาราไปหยังบ่หมู่บ้านเจ้าบ่มามื้อนี้ก็บ่เห็น
คุณแม่เราไปอันจันทนาบอก
จังว่า อ๋อแต่เขาเราเคยย่างมาบ่เห็นเนาะ
โทรถาม
กินข้าวเด้อพี่ดาว
จ้า
โอ้ยได้อันย่างเนาะแต่ที่ไหนที่ไหนเป็นเดียว
อันนั้นอันหนูบอนั่นหรอกแต่ว่าลูกตัวลูก
เอาพี่น้องแกบักพริกดิบเด้อนี่เด้อ
ที่ วันโอ้ย แถวข้างหน้าที่เขาขายของข้างปั๊มน้ำมันออกก็
ฝนตกเมื่อคืนพี่น้องเอ้ย
อันอันเติมทางอันการทางพิเศษ
หลังคาลานค้าหายเบิด
พังเบิดเลย ที่เป็นย่างกับย่างไม่เดียวลงก็ไม่หัก
มาออกกล้องแน่พี่ดาว
เพิ่นเฮ็ดวิดีโอ
ออกไม่ดอกย่างย่างคนเดียวเขาไม่ร่วมอีกนะ
<laughs>
ท่านผู้นั้นเห็นผู้นี้เห็นคือทาง
เจ้านี้กูยงนี้กูจนนั่นสิ
เออเขาสิรู้จักหมง
เจ้านี้ก็อยู่ในยูทูบสิ
ไว้น้อยอยู่นี่ว่า
ก็คือคักเนาะ
เพชรละพี่น้องไปอือ จับกินซะบ้างแมงบ้านเหรอ อืม อืมอืม อืม
ไปใส่นอนเลยสลาสลา เงสลาสลี
โอ้ว่าแจบักพริกดิบอ่อนกับเผ็ดอยู่เด้อบาด ว้ายเผ็ดพี่น้อง ค่ะคลิปนี้ก็ สิขอจบไว้ซ้ำนี้เด้อค่ะเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ใบบักกูดให้ข่อยกอใหญ่ๆเด้อพี่น้องเด้อฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจหน่อยเด้อ ขอให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อลำลำรวยๆสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะเนาะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
โดดลงมา